สวัสดีค่ะ beejapanbb ค่ะ คลิปนี้นะคะบีจะมาเล่าประสบการณ์คลอดลูกทั้งที่เมืองไทยและก็ที่ญี่ปุ่นค่ะ ลูกคนแรกนะคะก็คือเรโอะบีเนี่ยบินไปคลอดที่เมืองไทย เพราะว่าเหมือนกับว่าเป็นท้องแรกแล้วก็แบบกลัวๆกล้าๆก็อยากจะอยู่ใกล้ๆคุณตาคุณยายค่ะ ส่วนริคุกับรินานะคะก็คือคลอดที่ญี่ปุ่นค่ะ ทั้งที่เมืองไทยแล้วก็ที่ญี่ปุ่นนะคะบีไม่ได้คลอดที่โรงพยาบาลเอกชนนะคะ ทั้งสองที่คลอดที่โรงพยาบาลของรัฐบาลค่ะ ซึ่งที่เมืองไทยก็คือโรงพยาบาลพระมงกุฎนะคะ แล้วก็ที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นโรงพยาบาลประจำอำเภอโคมากิค่ะ ซึ่งไม่ว่าจะคลอดที่ไทยหรือที่ญี่ปุ่นนะคะ ประกันสุขภาพของญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ ก็กระจายให้นะคะสำหรับลูกหนึ่งคนเนี่ย 420,000 เยนค่ะ ซึ่งหมายความว่าถ้าเราไปคลอดที่ไทย แต่ว่าค่าคลอดเนี่ยมันถูกกว่าที่ญี่ปุ่น ก็เท่ากับว่าเอาเงินนั้นไปเป็นค่าเครื่องบินได้เลยค่ะ ข้อแรกนะคะบีจะพูดถึงความต่างในเรื่องค่าใช้จ่ายค่ะ ซึ่งที่เมืองไทยเนี่ยมีคลอดที่โรงพยาบาลพระมงกุฎใช่ไหมคะ มันก็เลยไม่ได้แพงขนาดแบบหลักแสนนะคะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะแบบอาจจะหมื่นต้นๆ เพราะว่ามันมีค่าห้องพิเศษ แล้วก็มีเหมือนกับว่าตอนนั้นต้องฉีดยาอะไรด้วยค่ะ ส่วนที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็คือที่ได้มาทั้งหมด 420,000 เยนนะคะ จากเงินประกันสุขภาพนะคะ ก็คือจ่ายค่าคลอดไปหมดเลยค่ะ ก็เท่ากับว่าค่าคลอดที่ญี่ปุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐบาลก็ตาม แต่ก็ค่าคลอดประมาณ 120,000 บาทค่ะ ถ้าไปคลอดที่เอกชนหรือว่าต้องผ่าคลอดนะคะ ก็จะยิ่งแพงไปกว่านี้ค่ะ ก็ออกส่วนต่างที่ทางประกันเขาให้มาค่ะ การฝากครรภ์นะคะ ที่เมืองไทยเนี่ย เราก็จะสามารถแบบไปฝากครรภ์แล้วก็มีการเหมือนกับว่ามีคุณหมอประจำที่คอยดูแลประจำใช่ไหมคะ แล้วก็ที่เมืองไทยเราก็ยังสามารถที่จะขอให้เหมือนกับว่าผ่าคลอดอะไรอย่างเงี้ยดูฤกษ์อะไรอย่างงี้ได้ใช่ไหมคะ แต่ที่ญี่ปุ่นคือไม่ได้เลยค่ะ ทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็คุณหมอเนี่ยแต่ละครั้งที่เราไปพบหมอค่ะ จะไม่ใช่คนเดียวกันตลอดอะค่ะ คือเราจะไม่สามารถเจาะจงได้ว่าจะให้คุณหมอคนไหนเป็นคุณหมอประจำคอยดูแลเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงที่ใกล้คลอดใช่ไหมคะ พอเราตอนนั้นมีไปเพราะว่าเหมือนกับว่าน้ำคร่ำแตกแล้ว ก็เลยต้องรีบไปหาคุณหมอทันทีค่ะ อันนี้คือกรณีที่เมืองไทยนะคะ พอไปถึงค่ะ คุณหมอก็รีบคุณหมอประจำตัวค่ะ เขาก็รีบมาทันทีเลยนะคะ รีบมาดูว่าเราเป็นยังไงบ้างแล้ว ปากมดลูกเปิดกี่เซนแล้ว แล้วก็ให้ไปนอนในห้องคลอดในห้องพักที่แบบว่าเตรียมรอคลอดอะค่ะ ห้องนี้ก็จะมีแบบมีหมอแล้วก็มีนักศึกษาแพทย์เยอะมากเลยค่ะจำได้ว่าตอนนั้นแบบทุกคนมารุมดูว่าแบบใกล้จะคลอดคนไข้จะคลอดเป็นยังไง แล้วตอนนั้นคือมีแบบ ปวดท้องมากมันเป็นท้องแรกด้วยค่ะก็ยังไม่รู้ว่าการปวดนี่คืออะไรก็ยังแบบทนไม่ค่อยได้ค่ะคือร้องโอดโอยแบบไม่อายหมออะไรแล้วคือร้องอย่างเดียวค่ะเพราะมันแบบเวลาที่มดลูกมันบีบตัวขึ้นมาคือเราจะแบบทรมานมากจนเราต้องบอกหมอว่าทำยังไงก็ได้ช่วยด้วยแล้วคุณหมอเขาก็เลยตัดสินใจให้เหมือนกับว่า ฉีดยาค่ะยาแบบว่าให้เราลดความปวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีแบบนักศึกษาแพทย์นะคะมาให้กำลังใจกันแบบมาคอยดูมีเหมือนมีเพื่อนตลอดค่ะแล้วก็จะมีเตียงข้างๆใช่ไหมคะเขาจะมีเตียงที่แบบคุณแม่มารอคลอดอีกก็จะมีคนมา คือเราก็จะไม่เหงาอะค่ะคือแบบนอนรอคลอดแบบดูทุกคนอยู่เต็มไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตัดภาพมาที่การนอนรอคลอดที่ญี่ปุ่นนะคะคือมันจะเป็นแบบห้องเล็กๆเลยอะค่ะเหมือนกับว่าให้ คนไปเฝ้าเราอะไรก็ไม่มีนะคะ แบบตอนนั้นเจ็บท้องคลอดแล้วทีนี้โทโมะไม่อยู่ค่ะ โทโมะไปทำงานอยู่แล้วตอนนั้นคือขับรถเองก็ยังไม่เป็นแล้วก็ต้องเรียกแท็กซี่ค่ะก็เรียกแท็กซี่ไปที่โรงพยาบาล ทีเนี้ยมันเปิดอยู่แค่1เซนติเมตร เขาก็ให้บอกว่าโอเคนอนรอที่ห้องนี้ไปก่อนมันก็ยังนอนรอไปเลยจะไม่เป็นไรเขาเลยบอกว่างั้นเดี๋ยวน่าจะยังไม่คลอดเปิดแค่1เซนติเมตรกลับบ้านไปก่อนละกันนะคะ กลับบ้านทีนี้ค่ะปัญหาอีกก็คือจริงๆ จากที่บ้านไปที่โรงพยาบาลเนี่ยค่ะมันค่อนข้างจะไกลอะค่ะคือมันเดินไม่ได้มันต้อง มีนั่งรถบัสได้ค่ะแล้วก็มีแท็กซี่แต่แท็กซี่เนี่ยมันแพงตอนนั้นก็เลยคิดว่าโอเค เรากลับรถบัสก็ได้ก็คือแบบ เหมือนกับว่ามันช่วงนั้นมันก็แบบเราก็กลัวลูกคลอดเนาะแล้วก็แต่ก็แบบอยากจะประหยัดอ่ะทีนี้ก็เดินไปขึ้นรถไปเดินไปป้ายรถเมล์ค่ะไปขึ้นรถบัสกลับบ้านแล้วก็เดินคือตอนนั้นก็แบบเดินเดินเยอะมากเพราะว่า กว่าจะถึงป้ายรถเมล์กว่าจะลงรถบัสกว่าจะเดินไปบ้านแล้วตอนนั้นคือปากมดลูกเปิด1เซนติเมตรแล้วอะไรเงี้ยก็แบบอ่ะกลับไปรอที่บ้านก็ได้แล้วก็เดินไปรอที่บ้านนะคะ และคืนนั้นค่ะก็รู้สึกแบบปวดท้องขึ้นมาอีกแล้วแล้วก็เลยไปบอกโทโมว่าคือไม่ไหวแล้วล่ะคงต้องไปหาหมอโทโมก็เลยไปส่งที่โรงพยาบาลค่ะทีนี้ก็ไปนอนในห้องรอคลอดห้องแบบเดิมค่ะคือห้องเล็กๆแล้วโทโมก็ต้องแบบกลับไปดูเลโอใช่ไหมคะเขาก็ไปส่งได้แค่นั้นแล้วแบบเขาไม่มีให้ใครมาดูอยู่เฝ้านะคะเราก็นอนรออยู่คนเดียวค่ะแล้วแบบนอนรอไปก็แบบปวดท้องมากไป ปวดท้องก็บอกพยาบาลนะคะพยาบาลเขาก็ อดทนนะคะอดทนนะคะเขาก็พูดแค่นี้ค่ะเขาไม่มีมาแบบว่าฉีดยา แบบให้เราหายเจ็บหรืออะไรนะคะแบบอดทนอย่างเดียวค่ะก็นอนโอดโอยไปจนเขามาแบบว่าโอเคใกล้จะคลอดแล้วนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือนอนอดทนแบบเงียบเหงาอยู่คนเดียวค่ะที่ญี่ปุ่นนะคะ พอถึงขั้นตอนที่แบบว่าจะคลอดออกมาแล้วค่ะ ตัดภาพไปที่เมืองไทยนะคะ เขาก็พาเราไปที่ห้องคลอดค่ะ ก็ อุ่นหนาฝาคั่งเหมือนเดิมค่ะ นักศึกษาแพทย์เยอะแยะนะคะ เราไม่เหงาค่ะ มีคนพยาบาล โอ้โห ช่วยจับมือ ช่วยอะไรกันเต็มไปหมดเลยค่ะ คือที่นี่ ตอนนั้นคือก็โทโมะตอนนั้นนะคะ โทโมะรออยู่ที่ญี่ปุ่นใช่ไหมคะ ทำงานอยู่ แล้วบีไปคลอดที่เมืองไทยคนเดียว คุณตาคุณยายก็รออยู่ที่บ้าน เพราะฉะนั้นในห้องคลอดก็อยู่คนเดียว แล้วแต่ว่าเรามีกำลังใจเยอะมาก เพราะว่ามีแบบนักศึกษาแพทย์ มีพยาบาล มีคุณหมอ คือ แบบว่าไม่เหงาค่ะ แบบว่าโอ้โห มีคนเชียร์เต็มเลย แล้วคือก่อนคลอดที่เมืองไทยเนี่ยนะคะ เขาจะแบบว่า เขาจะอะไรคะ สวน ทั้งสวน ทั้งโกน ทั้งแบบทำทุกอย่างใช่ไหมคะ เพื่อเตรียมคลอด แล้วพอคลอดเนี่ย โอ้โห ให้กำลังใจสุดฤทธิ์ โอ้ จับมือ ช่วยเชียร์ โอ้โห เราก็แบบมีกำลังใจในการคลอด เขาก็คลอดออกมาได้ค่ะ ทีนี้ ก็มีตอนคลอดเขาก็ที่เมืองไทยเขาจะมีการ เรียกอะไรนะคะ ฝี เขาต้องแบบผ่าใช่ไหมคะ ผ่าให้แบบมันคลอดง่ายขึ้นนะคะ แล้วเขาก็จะต้องเย็บฝีเย็บอะไรนี้ใช่ไหมคะ ก็คลอดออกมาเรียบร้อย เรโอ ก็ มีปัญหานิดหน่อยก็ต้องไปอยู่ในห้องอบสักพักนึงแล้วค่อยออกมาเจอมีที่ห้องพักอะค่ะ ตัดภาพมาที่ญี่ปุ่นค่ะ ก็มีแต่ความเงียบเหงาเหมือนเดิมนะคะ อีนอนรออยู่ในห้องรอคลอดนี่ก็เงียบเหงาแล้วนะคะ อยู่คนเดียว เสร็จแล้วพอแบบเราใกล้จะคลอดแล้วพยาบาลมาถึง พยาบาลมาหนึ่งคนบอกเช็คปากมดลูกแล้ว อ่ะโอเค ตอนนี้ไปได้ค่ะ เข้าห้องคลอด เอ้ยดีใจเข้าห้องคลอดแล้ว พอเข้าไปค่ะก็เงียบงันค่ะ มีกันอยู่เหมือนกับว่ามีหมอหนึ่งคนกับพยาบาลสองคนอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ หรือไม่ก็หมอคนเดียวด้วยซ้ำคือแบบเหมือนกับเอ๊ะพยาบาลไม่ค่อยมีเขาอยู่ไหนกันหมด คือตอนนั้นมันอาจจะเป็นกลางคืนแล้วเลยไม่มีคนไม่ค่อยมีใครมีแต่หมอที่อยู่เวร นั่นแหละค่ะ ก็อยู่กันแบบเงียบๆนะคะ ก็พยายามแบบ ก็คลอดแบบเงียบๆ ไม่ได้มีคนเชียร์ ไม่มีอะไร ไม่ได้จับมือ ไม่มีอะไรค่ะ เงียบๆคลอดไปคนเดียว ก็โชคดีที่ว่าแบบ ริคุเขาก็ออกมาง่าย ก็ โอเคแบบง่ายๆ เงียบๆเรียบๆ ไม่มีการโกน ไม่มีการสวน ไม่มีการผ่าอะไรทั้งนั้นค่ะ ธรรมชาติล้วนๆนะคะ แล้วก็ไม่ต้องมาเย็บฝีเย็บอะไรเลยค่ะ คือเหมือนกับแบบธรรมชาติสุดๆอะค่ะ คือเขาเน้นความธรรมชาติจริงๆค่ะที่เนี่ยคือไม่ต้องทำอะไรเลย ธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอ๋อเขาจะอ๋อญี่ปุ่นเขาจะเน้นความเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องฉีดยาไม่ต้องอะไรทั้งนั้นบล็อกหลงบล็อกหลังไม่ต้องพูดถึงนะคะ ไม่มีใครถามไม่มีใครให้ทำค่ะ ก็คือแบบเจ็บก็เจ็บไปเลย ไม่มีมาเลือกบล็อกหลงบล็อกหลัง ธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติสุดๆ และพูดถึงเรื่องห้องพักใช่ไหมคะ ที่เมืองไทยเนี่ยอาจจะแบบเลือกได้เยอะหน่อย ก็เลือกเป็นห้องพักพิเศษ เพราะว่าเราก็จะมีคุณตาคุณยาย มีน้าเบียร์มีญาติพี่น้องมาเยี่ยมมาอยู่ด้วยมานอนด้วยค่ะ ก็ทุกวันก็จะมีคุณแม่แล้วไม่ก็คุณน้าเบียร์หรือใครมานอนอยู่ตลอดเลยนะคะ คือแบบไม่ได้อยู่คนเดียวค่ะ ก็คือตอนกลางคืน ก็ไม่น่ากลัวไม่อะไร เพราะว่าเรามีญาติพี่น้องมีพ่อแม่เราอยู่ด้วยค่ะ แล้วแบบเป็นห้องเดี่ยวสบาย อุ้ยดูทีวีอะไรก็ได้แบบว่า ก็คือสบายในระดับหนึ่งเลยอะค่ะ ก็ชอบนะคะ ห้องพักแบบนี้ คือจริงๆบีเป็นคนที่ กลัวการนอนโรงพยาบาลพอสมควรเลยค่ะ แต่ว่าโอเคอยู่ใน ก็มันดูไม่น่ากลัว ดูแบบห้องก็ดี ห้องน้ำก็ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย คือสะดวกสบายค่ะ อาหารก็โอเค เราจะไปซื้อขนมนมเนยเพิ่มก็มีเต็มไปหมดเลย ใครจะมาเยี่ยมเมื่อไหร่ก็ได้ เหมือนแบบโอ้ยทุกคนมากันเยอะแยะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ส่วนโรงพยาบาลที่ญี่ปุ่นนะคะ คือก็ไม่ได้เลือกจะไปเลือกห้องเดี่ยวอะไรอะ คือจริงๆแล้วมันแบบ มันน่ากลัว <laughs> มันวังเวงอยู่แล้วอะ ก็แบบถ้าเกิดไปนอนห้องคนเดียว มันหมายความว่าไม่มีใครมาเยี่ยมนะคะ เพราะว่า ป้าป่าโทโมก็ไปทำงาน แล้วใครจะมาอยู่กับเรา มันไม่มี เราต้องอยู่คนเดียว ก็อยู่ห้องรวมค่ะ ทีนี้ห้องรวมเนี่ย เขาก็จะ มีหลายๆเตียง แล้วก็มีผ้าม่านปิด น่าจะเหมือนห้องรวมที่เมืองไทยนะคะ อันนี้มีก็ไม่แน่ใจ ก็โอเค มีความเป็นส่วนตัวสูง แต่เขาจะไม่ได้ให้ทุกคนมาเยี่ยมได้ตลอดเวลานะคะ มีเวลาเข้าเยี่ยมแบบ จริงจังมาก คือมากันทีได้ทีละน้อยๆ มาก็ต้องแบบ นั้นไม่มาได้ไม่กี่นาทีไม่กี่ชั่วโมง คืออยู่นานไม่ได้จะมานั่งเฝ้าทั้งวัน มานอนเฝ้ามาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลยค่ะ คือเหมือนกับว่าตอนนั้นแบบทุกคนมาวันละแป๊บนึง แล้วก็กลับไปพอให้ได้เห็นหน้าป้าป่ากับลูกกับเลโอ แล้วก็กลับเงี้ยค่ะ คือมันแบบว่า อ๋อช่วงนั้นคุณยายมาช่วยเลี้ยงเลโอด้วยค่ะ ก็โอเคทุกคนก็มากัน ตอนที่ป้าป่าเขากลับบ้านแล้ว ทุกคนก็นานๆมากันทีค่ะ คือไม่ได้มาบ่อยแล้วก็ไม่ได้เห็นทุกวัน แล้ว ที่ญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ เขาให้พักอยู่โรงพยาบาลจริงๆเขาให้พัก1สัปดาห์นะคะ การคลอดลูกเนี่ยต้องพักนานมากเป็นสัปดาห์เลย แต่ทีนี้มีแบบด้วยความเป็นห่วงลูกเป็นห่วงบ้าน ก็เลยบอกหมอที่ญี่ปุ่นว่า คุณหมอคะเนี่ยเคยคลอดที่เมืองไทยอะค่ะ คือแบบ3วัน 2-3 วันเขาก็กลับบ้านได้แล้วอะค่ะ ขอแบบย่นเวลาสุดๆได้ไหมคะ แบบตอนนั้นเลยขอแบบเหมือนต่อรองเต็มที่ว่าแบบเราเคยมาแล้วนะ คือขอ4วันได้ไหมแบบไม่เกิน5วัน เพราะว่าเราจำเป็นงานก็มีงานก็รออยู่ที่บ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สรุปว่าก็ไม่ต้องอยู่ถึง7วันนะคะ ก็แบบโอ้ยขอเขาสุดฤทธิ์ก็ได้กลับบ้านเร็วก่อนกำหนดที่เขาวางไว้ของญี่ปุ่นนะคะ ก็สรุปว่าส่วนตัวเนี่ยนะคะ จะชอบคลอดที่เมืองไทยค่ะ เพราะว่าเหมือนกับว่าแบบ มีคนคอยดูแลแล้วก็พักห้องเดี่ยว และในห้องพักก็ให้คนมานอนเฝ้าได้ ทำให้เรามีเพื่อน แล้วก็อยู่ที่โรงพยาบาลไม่นานด้วย 2-3 วันก็ออกได้แล้วถ้ามันไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ มันจะค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากกว่า แล้วก็ได้พบปะญาติพี่น้องมากกว่าค่ะ ส่วนที่ญี่ปุ่นเนี่ยข้อดีของเขาก็คือ เป็นธรรมชาติแบบฟื้นตัวรวดเร็ว เพราะว่ามันธรรมชาติสุดๆเลย ไม่ต้องมาเจ็บฝีเย็บไม่ต้องอะไรทั้งนั้น เพราะว่าเหมือนกับว่า ร่างกายเราแบบไม่มีอะไรที่จะต้องมา ผ่าเย็บอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ คือง่ายมากแล้วไม่ต้องใช้ยาอะไรเนี่ยค่ะ ยาอะไรก็ไม่มีทั้งนั้น บล็อกลงบล็อกหลัง ฉีดให้เราหายปวด ไม่มีอะไรเลย ทำให้ร่างกายเราเนี่ย ฟื้นฟูเร็วที่สุดเลยค่ะ เร็วมาก คือแบบเอากลับไปเลี้ยงลูกสบายเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือข้อดี แต่ข้อเสียก็คือแบบ เงียบเหงา แล้วก็อยู่ห้องพักแบบ คนมาเยี่ยมไม่ค่อยได้ ไม่มีแบบโอ้ย ปาร์ตี้แบบ ต้อนรับลูกเกิดอะไรก็ไม่มีนะคะ คือจะเงียบๆสงบสงบเรียบๆแต่มันก็โอเคค่ะ มันก็เป็นโอเคในระดับหนึ่งก็เหมือนกับเป็นสไตล์ของเขาที่แบบว่าจะต้องแบบ ได้ไงเนี่ยค่ะ แบบไม่เสียงดังเงียบๆเรียบๆไม่ต้องมีคนมาเยี่ยมเยอะพักๆผ่อนๆไป ก็โอเคค่ะ ก็โอเคอยู่ทั้งสองโอเคก็โอเคทั้งสองที่ค่ะ เพียงแต่ว่าถ้าต้องการความแบบ อุ่นหนาฝาคั่งหรืออะไรค่ะ ก็ที่เมืองไทยจะรู้สึก อบอุ่นใจค่ะ ก็เป็นเพียงเท่านี้ค่ะ แบบสั้นๆนะคะ ประสบการณ์การคลอดที่ไทยและญี่ปุ่น ก็แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน